เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Hearthstone ในโหมด battleground ครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้เป็นยังไงนะ มา Shadow Walk เหรอเกมนี้มี Beast มี Murloc ด้วย โอ้ว้าว เล่นได้นั่นน่ะ งั้นก็ต้อง Shadow Walk ครับผม พยายามหาตัวที่เป็น Battle Cry เอาไว้ใช้นะ ช่วงต้นน่ะสำคัญ ช่วงต้นนี้สำคัญมาก คือเราต้องหาตัวที่เป็นตัว Battle Cry ให้ได้เยอะๆ โดยเฉพาะตัวโทเค็นถ้าได้สักอย่างละตัวสองตัวผมถือว่าโอเค ได้ได้สามตัวเลยตั้งแต่แรกอ่ะดีมากดีแบบเวอร์อ่ะผม ได้ตัวหนึ่ง
Hey, my favorite commander is back.
ผมได้ตัวหนึ่งละ
Ready to get started?
ให้จำ จำนวนเอาไว้นะ
It's good to get some minions in play.
เรามีลูกแมวหนึ่งตัวครับเรามีลูกแมวหนึ่งตัวจำข้อนี้ไว้เลยหนึ่งตัว จำไว้ให้มั่น ได้สามตัวเมื่อไหร่จะดีมากเลยผมคงยังจะอยู่ tier นี้ต่อไป ถ้าเจอลูกแมวอีกนี่ดีเลย โทเค็นอะไรก็ได้โทเค็นอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราจะรวมทองปูดปาร์ตในตอนหลังได้
Don't tell the others. I'm rooting for you.
เขาเอา Discover ครับ เขาเอา Iron Fork มา แปลว่าเขาก็จะเร่งอัพดาวเหมือนกันเอ้ย เราได้ครับ
Rough battle?
แรม
Pick yourself back up and turn it around.
แต่ผมแนะนำนะในตาเนี้ยให้เราขายตัวไปสักตัวหนึ่งแล้วก็กด Hero Power เอามาไว้บนมือไว้ก่อนมันกดได้แค่สองครั้งต่อเกมมันกดได้สองครั้งต่อเกม แต่หลังจากที่มันอยู่บนมือเราแล้วเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ ให้จำเอาไว้ว่าตอนนี้เรามี แมวหนึ่งลูกมาหลอกหนึ่ง จำเอาไว้โยนลงไปก็คือจะมีมาเพิ่มอีกอย่างละตัว แต่ยิ่งเราหาได้มากขึ้นเท่าไหร่มันยิ่งมันยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นครับ เราจะรวมทองได้แบบเร็วปี๊ด แล้วจะมันจะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมแบบเน้นอัพดาวรัวๆอัพดาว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 โดยไม่สนใจสื่อ เพราะผมต้องการเร่งดาวตัวเอง
Keep up the momentum, friend.
โอเคถือว่าวางตำแหน่งได้ดี จำนวนเราไม่ได้น้อย สำหรับช่วงต้นเกมถือว่าโอเคมาก ตอนนี้ เราไม่ได้ครับ
You're good at this.
ถ้าเราไม่ได้นะ ผมอยากจะกดอัพดาวจัง เพราะว่ามันผมก็ต้องเร่งอัพดาวเหมือนกันไง อัพดาวดีกว่า แล้วกด Hero Power เอามาไว้บนมือสองตัวเรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ เห็นไหมมันจะเล่น Battle Cry ทั้งหมดที่เราเคยเล่นไป หมดเลย มันก็จะออกมาเยอะมาก อืม อ่า เพราะฉะนั้นตาหน้าเราจะหยิบได้สองตัว ก็หวังว่าจะเจอโทเค็นนะ ถ้าเพราะว่าถ้าผมเจอโทเค็นอีกแค่ตัวเดียวอะตัวไหนก็ได้ในในในแมวหรือว่า Murloc เนี่ย ผมรวม ทองได้แน่ๆ
I think you can win this thing.
แบบ หวานๆเลย แต่ถ้าได้เยอะกว่านี้ผมก็จะยิ่ง happy มากขึ้น เขาตีแย่ พอเขาตีตัวนั้นผมเลยลดดาวได้อีกหนึ่ง ถือว่าดีสำหรับผม ลดแบบ minimize damage ลงมานิดนึง
I've got some fresh recruits for you.
แต่ผมไม่ได้ครับอันนี้คือเรื่องเศร้าที่บางทีมันก็เกิดแหละ แต่ถ้าผมไม่แคร์ ผมอัพดาวสู้ไปอย่างเงี้ย แต่จริงๆคนแคร์ครับ เพราะว่า หรือว่าเราเราจะแบบ booster เข็มสองไปเลยครับ แล้วก็ booster เข็มสาม ถ้าเรา booster รัวๆเนี่ย ข้อดีมันจะมีตรงที่ว่า ผมเล่นสองตัวเนี้ย ผมได้รวมทองสองตัว แต่ว่าผมไม่ควรครับ <laughs> ผมไม่ควรจริงๆ ผมไม่ควรจริงๆ ผมมองสองตัวนี้อยู่ เดี๋ยวเราค่อยอัพดาว ตามเขาก็ได้ หน่อยแน่ ผมไม่ควรครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้อยู่แล้ว แต่ผมไม่อยากทำ ผมรู้สึกว่า Murloc ตัวนี้ผมมีโอกาสขายสูงกว่า ผมใส่ให้นี่ดีกว่า ผมมีโอกาสขายตัวนี้มากกว่า ผมอยากจะเก็บตัวลูกเอาไว้ไว้ใช้คู่กัน กับ Shudderwock มันเรียกว่าอะไร Shudderling บนมือ เราเพิ่ม stat on board ขึ้นมาบ้าง
Have a good battle, friend.
เอาไว้สู้ในช่วงต้นนี้แหละ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนแล้ว โห ค่าตัวนี้เลยเหรอ ก็โอเค ตีตัวนี้ทีนึง โอเค เขาตีนี้ นั่นแหละ ลดดาวได้ดีสุดเลย เพราะมันสองดาวทั้งคู่เลย และนี่เหลือแค่ดาวเดียวผมเฉยๆ กับดาวเดียวผมเฉยๆ แต่เจ้านี่ทีพร้อมที่จะเล่น โอ้โห มี Beast มี Demon มี Dragon มันสมควรที่จะเล่นโวจินจริงๆนั่นแหละ หลายกาจมาก ถ้าเขาทำทีมได้สำเร็จนะ เขาจะเป็นหนึ่งในคนที่น่ากลัวมากๆครับ
I've got some fresh recruits for you.
เราอัพดาวสู้ อย่างที่บอกแหละ เราต้องอัพดาว เราต้องขยันอัพดาวหน่อยๆ ตอนนี้เมื่อหลอกเราก็จะมี buff buff นิดๆ แต่ผมไม่ได้สนใจการ buff นิดๆเนี่ยสิ ผมสนใจโทเค็นมากกว่า ตาหน้าผมอยากได้โทเค็นมาก หรือว่าผมอาจจะแบบได้การรวมทองตัวนี้มารอเอาไว้ก่อนก็ได้ เออ หรือ หรือยังไงดีนะ เกมนี้ไม่มี pirate ถ้าจะเล่นมังกรต้องมาจากมังกรล้วนๆเท่านั้น แต่มันมาจาก demon ได้ แต่ว่าโวจินจะเหมาะสมที่สุด จะเล่นได้ดีที่สุด และผมเชื่อว่าโวจินจะพยายามไปสายนั้นให้ได้ โวจินกำลังปั้นความน่ากลัวในบอร์ดของเขาอยู่ ต้องระวังเขาให้ดีๆนะ ถ้า combo เขาสำเร็จ เราต้องขยี้เขาด้วยพิษเท่านั้น อืม ซึ่งพิษอะมาจากได้ทั้ง Murloc แล้วก็ Beast เลย เดี๋ยวผมจะอัพดาวให้ได้สี่ดาวก่อน เพราะว่าถ้าผมรวมทองแล้วผม ได้
Don't tell the others.
ได้ แบรนด์ขึ้นมานะ
I'm rooting for you.
บอร์ดผมจะน่ากลัวขึ้น ความสามารถสองตัวนี้มันจะเบิ้ลครับ มันจะน่ากลัวขึ้นตรงนั้นนั่นแหละ ตรงข้อที่คำว่าเบิ้ลครับ โอเคเขาตีไม่ดี เยี่ยมตีนี่ โอเค สวย โอ้ย เหลือแค่ตัวเดียว แปลว่าเรา minimize damage อีกแล้วครับ โดนแค่ห้านะ เบามาก แต่ก็โดนเรื่อยๆทุกตา มันก็ มันก็บ่มไปเรื่อยๆจน เอช พี เรามันไม่พออยู่ดีอะ
Oh, it's okay.
ไอ้ยาไม่ค่อยได้อะไร
We all hit some bumps now and then.
ที่ดีเลย ผม refresh ได้ ผมควรอัพดาวครับทุกคน ผมคงเจ็บอีกทีหนึ่งอะแต่ผมควรอัพดาวครับ ผมต้องรวมทองให้ได้ แล้วหาแบรนด์ครับ double การใช้ความสามารถสองตัวเนี้ยนะ จะโหดมากเลย ก็กลายเป็นว่าจากการเล่นสองตัวเราได้ทอง เล่นตัวเดียวได้ทองเลย เล่นอีกตัวหนึ่งก็จะได้มาอีกอย่างละสี่อย่างมาโทเค็นอย่างละสองตัวเป็นสี่ตัว แต่ปัญหาคือ Space on board ครับ เราต้องคำนวณ Space on board ให้ดีด้วย ผมอยากได้โทเค็นอีกตัวเดียวอะอะไรก็ได้อีกตัวเดียว กับแบรนด์ <laughs> ถ้าได้แบรนด์กับโทเค็นนี่แหลมเลย แต่สองตัวนี้มันมีความสามารถอีกอย่างนะ แต่มันต้องใช้คู่กับ tier หกไม่ได้ง่ายครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ยากไหมยากสุดๆเลย ถ้ามันจะ perfect ตามที่เราต้องการได้ตลอดเวลาเกมนี้มันก็คงจะหวานหมูกับทุกๆคนเลยครับ แต่ไหนๆเราก็แบบ เข้าใจใช่ไหมเรา เอช พี เรายังอยู่ประมาณนึงอะใจผมอะอยากจะอัพดาวตาหน้าด้วยซ้ำนะ เอา ให้มันจบๆไปเลยไง
Have a good battle, friend.
โอเค Attack เขาเยอะแต่ว่า เอช พี เขาน้อย นั่นเปิดโอกาสให้เราสามารถฆ่า unit เขาได้ ง่ายหน่อย โอเค ไม่เป็นไร สอง สอง สี่ สิบ เหลือตั้งยี่สิบสี่ แต่ก็ลงมาที่โหลแล้ว
Welcome back. How's it going out there?
เราได้รวมทองครับ อย่างที่บอกแหละ เราอาจจะได้ เราอาจจะได้ครับ เราอาจจะได้ เราอาจจะได้แบรนด์จริงๆ บ้าไม่ได้ครับ อืม แต่เจ้านี้ก็เป็น Battle Cry ที่ทำให้สองตัวนี้แบบ เอช พี มันเยอะนะ แต่เราไม่ได้สนใจสองตัวนี้อยู่แล้วอะ เนาะ เอาเลสกอร์มาดีกว่า โทเค็นไม่มาเลยอะ โทเค็นไม่มาเลยครับ หลบ หลบซะเก่งเลยอะ โอ้โห เศร้ามากเลย เจออย่างนี้นี่เศร้าเลย refresh ไป โอ้ มัน มันเพิ่งขายไปเมื่อกี้ ผมเพิ่งเอามันออกไปอะ refresh ไป หาลมทองไม่ได้แล้วแหละ โอ้ย ได้ตัวนี้โอเค งั้นก็ ผมทำไปเลย เพื่อตาหน้าครับ ผมต้องเหลือมาหลอกไว้ตัวหนึ่งผมเลยขายโทเค็นไม่ได้ แล้วไม่ขายเจ้านี้ด้วย โอเค เราได้แล้ว โอเค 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 ตาหน้าเหมาะมากที่จะทำครับทุกคน ตาหน้าเหมาะมาก หลบหัวหน้า หลบ นายเป็นหัวหน้านายต้องหลบ ให้ลูกกระจอกเขาไปสู้ก่อน เอา stat attack สูงสุด ตาหน้าเราอัพดาว ต่อให้เราไม่เจอแบรนด์เราก็เราก็พอทำได้ละ ขายขายขาย อัพดาวขายขายขาย refresh สักนิดนึง อาจจะได้อาจจะได้แบรนด์จริงๆก็ได้ ใครจะรู้ เจ้านี้ก็แอบมีเรเซอร์กอร์อยู่ด้วย ตีสี่หนึ่ง เอ๊ะ โอ โอโอ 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 ห้าดาว โอ้โห ผมแพ้ไม่ได้ละ เสี่ยงละ เสี่ยงเกินไปละ ผมโดนมาอีกสิบสามเหลือสิบเอ็ดละ ต้องเหมือนเดิมอะทุกคน จะเจ๋งหรือเจ๊งอยู่ที่ตานี้ครับ ตาเดียว
Welcome back. How's it going out there?
ตานี้ตาเดียวเลยอะ แบรนด์มา โผล่มาหาพ่อหน่อยมา แบรนด์มา ได้อีกแล้วทุกคน อย่างนี้ดีนะเขาบอกเลย มาหาพ่อมา ไม่มาครับ อ่ะ ทองไหนได้อะไร แล้วเราค่อยคิดว่าเราจะเล่นอะไร โอ้โหคาเลเหรอ ได้อยู่นะ อ่ะผมเล่นละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า โอเคโอเคโอเค
Oh, you're moving up in the world.
อีกทีหนึ่ง แมวออกมา แมวออกมาก่อน เออแมวมันจะรวมแล้วก็ โหมันไม่ออกมาละเซ็งเลยครับ ดูก่อนว่าทองได้อะไร โฟลิเปอร์ดีกว่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งได้อะไร เวลาเรามีไม่เยอะนะ โอเคคาเลกอสครับ
The fate of the world hangs in the balance. The fate of the world hangs in the balance.
ผมเสียดายเสียดาย
I like where you're going with this.
เสียดายตัวลูกพวกนี้มากเลยแต่ผมต้องเล่น Battle Cry เพื่อ buff board
You can turn this around.
ก็ได้ combo มังกร เฉยๆเลยครับ เป็นไงกลายเป็นบอร์ดที่มีคุณภาพขึ้นมาทันทีเลยนะจากตอนแรกดูว่าจะไม่ค่อยได้เรื่องนะครับตอนนี้คือได้เรื่องสุดๆเลย ได้เรื่องสุดๆ จริงอยู่ที่ว่าตัวนี้มันคอยโอเคมันหายไปละ <laughs> ก็เลยจะบอกว่าจริงอยู่มันคอย buff ให้แต่ว่าหายไปแล้วไม่กลัวละ ตีมาเลยตีมาตีมา ดาวเราแรงอยู่ หกหกห้าโอ้โห อันนี้หกหกหกเพราะมีเจ้านี่บวกหนึ่งให้ แรงนิดนึงแล้วเราไม่มี Battle Cry แล้วเราอาจจะต้องเน้นหา Battle Cry
Nice work out there.
ช่วงนี้ครับ
Keep up the pressure.
แล้วก็ข้อสำคัญหา mech ด้วยไอ้หา มังกรด้วย ที่ไม่ใช่ตัวนี้น่าจะดีกว่า Battle Cry Battle Cry ขายไป เราต้องการ space เนี่ยตัวนี้แหละเด็กดีเลย <coughs> เราต้องการ space on board นายไม่เกี่ยวข้องขายไปก่อนเล่นจะนี่ไหม ไว้หน้าสุดคอย ยินดีต้อนรับเขา เล่น Battle Cry refresh ไปเลยไป เราไม่ได้ครับแต่เราได้ Battle Cry อีกตัวหนึ่งก็โอเค เราควร Battle Cry รัวๆครับเราควร buff board มากกว่า Battle Cry นี่ก็ Battle Cry
Good tactical choice.
โอเค เขาเล่นเป็นทีมอะไร Mix Mix อย่างนั้นนะ เจอ double คาเรของเราซะหน่อย ต้องหา Battle Cry รัวๆหรือว่ารวมเลสกอร์ให้ได้ก็ดีเหมือนกันนะ อืม บอร์ดเราไม่ได้อ่อนขนาดนั้น
Have a good battle, friend.
บอร์ดเราไม่ได้อ่อนไม่ได้อ่อนขนาดนั้นจริงๆอ่ะดูจาก stat สิ ของเขามีดีแค่ Attack ใช่ไหมล่ะ โอเคเขาฆ่าตัวตายไป โอเค โอ้ยมันใส่ให้กับอาร์มาเกดอนซะละ แต่ก็หมดสิทธิ์แล้วล่ะอาร์มาเกดอนคุณอะ ห้าห้าหกเหมือนเดิม คอมแบบเดิมๆอะ damage เดิมๆแต่ว่าแรงสุดกันเลยสิบห้าครับ เราก็ทำ damage ได้เท่านี้แหละช่วงนี้ ไม่มีอะไร จะทำได้แรงไปมากกว่านี้สักเท่าไหร่แต่ผมว่าโอเคนะผม
You're good at
happy นะ
That's quite the army you're building, friend.
อาจจะรวมทองได้ก็ได้ เก็บไว้ก่อนอาจจะรวมทองได้ อืม ไม่ได้ refresh ได้เราก็ยังได้ Battle Cry อยู่อย่างนี้ก็ happy ครับแต่เจ้านี่ก็โอเคเหมือนกันเจ้านี่เล่นทีมอะไร Beast เอาเป็นอันนี้แหละ
The frozen guide me. Defensive
buff ไปอย่างเงี้ยแหละ buff ด้วยคาเลกอสอย่างเงี้ยแหละ
That one might make all the difference.
ทอนตัวนี้จากไม่มีอะไรคือกลายเป็น stat ใช้ได้ขึ้นมาทันทีจากสี่สี่นี่โดน buff มาเรื่อยๆจนเป็นสามสิบ สามสิบ แล้วเลสกอร์สองตัวนี้ก็คือแบบจะ buff อะ เพิ่มเข้าไปอีกอะจากการ buff ของคาเลกอสอยู่แล้วอะก็คือ buff ตัวเองขึ้นไปอีกเท่าไหร่มันจะ buff ตามจำนวนมังกรที่เรามีครับตัวมันก็นับด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรามีหกตัวเพราะฉะนั้นสองตัวนี้จะ buff ตัวละหก หก ต่อตาก็เอาการอยู่ ถ้าผมได้ Defender of Argus มาผมอาจจะขายเจ้านี้เอ้ยผมอาจจะขายเจ้านี้ได้แต่ผมต้องได้ Bronze Warden อีกตัวหนึ่งด้วยนะจะดีมากเลย มันจะเป็นทีมที่แบบ โอเคอะสำหรับทีมมังกร
Don't tell the others.
ผมชอบที่ เลสกอร์มันแบบ
I'm rooting for you.
มันมันเก่งขึ้นเรื่อยๆอะ มันน่ารักตรงนั้นนั่นแหละครับ อบอบเหรออบอบเหรอแต่ไม่มีตัวลูกเลยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแม่หมีใช้อะไรไม่ได้หรอกนะ อบไปเถอะ อบแล้วก็ตัวแตกไปซะ damage ทะลุหลอดจริงๆครับ ทะลุแบบทะลุ over มากด้วย ทั้งเลเซอร์กอร์ทั้งคาเลกอสแบบดาวมันเยอะไง แค่สี่ตัวนี้รอดอะดาวมันมหาศาลมากเลยอะ
Nice work out there.
Battle Cry มีแค่ตัว เดียว
Keep up the pressure.
เอามา โอเค มีเพิ่มอีกหนึ่งตัว เอามา
That one might make all the difference.
มีเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
Go ahead and hire one of these recruits.
เอาไป <laughs> เอาไป
You're down a minion and up a goal.
ผมกำลังคิดอยู่ ถ้าผม refresh ไปมันก็ไม่มีประโยชน์
It's not the strongest, but it'll fight hard.
ไงผม หยิบเจ้านี่มาเพื่อ buff ในการต่อสู้แล้วก็ให้มังกรมันเพิ่มขึ้นให้เลสกอร์ buff ไปด้วยน่าจะดีกว่า เพราะว่าผม refresh ไปผมไม่สามารถที่จะเอาเงินมาทำอะไรได้อีกแล้วผมหยิบสองไอ้เจ้านี่มาดีกว่า ให้เลเซอร์คอเก่งขึ้นด้วย แล้วก็ให้มัน buff ให้กับเจ้า Bronze Warden ให้ดีขึ้นอีกสักนิดนึง เจ้านี่เล่นทีม mech ผมว่าถ้า stat เราเหนือพอทีม mech เราน่าจะสู้ได้ เจ้านี่จะ buff ให้กับมังกรที่อยู่ข้างๆกัน เฉพาะในตอนต่อสู้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นตอนที่กลับมาในช่วงบ๊อบนี้แล้วอ่ะมันการ buff นั้นจะหายไป เว้นแต่ว่าเรา buff ให้กับตัวทาเลโกซ่า มังกรทาเลโกซ่ามันจะเป็นมังกรที่สามารถเก็บ buff ตอนต่อสู้ได้ไงและเนี่ยมันเป็นตอนต่อสู้มันถึงจะ buff ให้ อ่ะแต่ก็ buff เจ็ดเจ็ดอะ buff เจ็ดเจ็ดให้กับตัวซ้ายตัวขวา เพราะว่ามังกรมันรวมตัวมันด้วย แล้วเรามีทั้งหมดเจ็ดตัว และเลสกอร์ก็จะ buff ตัวละเจ็ดเจ็ดเหมือนกัน เพราะว่าเพิ่มมังกรให้เต็มบอร์ดขึ้นมา และเอาไว้ขายได้ มีมี space เอาไว้ trade trade ขายไป ผมน่าจะต้อง up ดาวตาต่อไปอะ
Have a good battle, friend.
โอ้ที่หนึ่งนี่มันอะไรมังกร น่ากลัวนะ เจ้านี้ต้องเล่นมังกรอุ้ยมังกรเหมือนกันนะ มีแต่คนเล่นมังกรนะ แต่อย่างที่บอก stat เรามันมันโอเคอะ stat เรามันแรงอะ ถ้าแงะ ดี วาย Shield ได้นายถือว่า achievement สำเร็จแล้วนะตัวนั้นอะ achievement แบบ complete เลยอะ เจ้านี่แพ้เราอยู่แล้ว เพราะว่าผมมองจาก stat แล้วมันไม่สามารถที่จะฆ่าอะไรเราได้เลย ต่อให้มันมีการยิงมาก็ตาม มันฆ่าเรายากมากครับ พอ เอช พี เรามันไม่น้อยไง แล้วพอ เอช พี มันเยอะแบบโดยรวมแบบเนี้ย โอ้โห ตายยากมาก และเหมือนอย่างที่บอกถ้าสี่ตัวนี้รอดอะยังไง damage ก็เยอะแล้วอะ โดนไปสามสิบอะรอดแค่เนี้ยสามสิบ damage ใครโดนก็ ไส้ทะลักทุกคนครับ Battle Cry Battle Cry ผมยังไม่อัพดาวดีกว่า
You're good at this.
ผมมีโอกาสที่จะ buff board ได้จากคาเลกอสอยู่ ผมไม่เอา โอเคได้อีกตัวหนึ่งโอ้โห ถ้าผมขายไปสักตัวหนึ่งน่าจะดีมากเลย แต่ไม่เอานะ
Another satisfied customer.
เพราะมันสามารถกินได้แล้วผมได้เงินแล้วก็ได้เล่นอีกด้วยไง เอาใครอยู่ดิ มันสามดาวเท่ากัน เอาสามสามอยู่ดีวะ
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Refresh ได้ครั้ง หนึ่ง Battle Cry ตรึมเลยสามตัว รู้เรื่อง หลบ ของเขาเล่น Dragon แต่ Dragon เรา stat โอเคอะผมชอบ น่ารัก คือต้องขอขอบคุณ double คาเลกอสกับเลสกอร์จริงๆเลยนะ สองตัวเนี้ยพอคู่กันแล้วอะ มันแรงและยิ่งมีสองตัวคาเลกอสอะมันทำให้ team มังกรเรามันน่าเชื่อถือเรื่อง stat มากยิ่งขึ้นเวลาเราเล่น Battle Cry ไงถ้าเรามีแค่ตัวเดียวป่านนี้ stat ที่ไม่ใช่ไม่ใช่เลสกอร์นะ คือเลสกอร์มันได้แบบอานิสงส์จากตัวมันเองด้วย มันจะไม่ได้ขนาดเนี้ย
Don't tell the others.
ต้องขอบคุณเลส กอร์จริงๆอะ
I'm rooting for you.
แล้วเจ้านี้ผมก็จะต้องเจอเลสกอร์มันอีกทีหนึ่งผมเจอมันบ่อยๆโอเค เราต้องจำแล้วว่าเจ้านี้มันมีพิษดีไวชิว อ่ะเราเสียแค่เลสกอร์ไปไม่เป็นไร มันใส่พิษให้ตัวเอง แต่ถ้าเขาตีไม่ดี เขาจะตายทันทีเลยครับ โอเคเขาตายครับ ดาวผมแรง ผมบอกแล้วดาวผมแรง แรงแบบแรงเลย อืม ขนาดเลสกอร์หายไปสองตัวหายไปสิบอ่ะ ยังโดนยี่สิบสามอ่ะ คือถ้ายังรอดนี่คือโดนสามสามอ่ะ ไส้ปลิ้นทุกคนครับ ผมบอกเลยไส้ปลิ้นแบบแผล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 ทุกคนเลย
Hiring that minion will get you a triple.
โอ้เลสกอร์ แต่ว่าจะรวมตานี้เหรอเนี่ยแหละคำถามผม ผมยังไม่รวมตานี้ดีกว่า ผมเก็บเอาไว้ และเจ้านั่นมีเลสกอร์ด้วยที่เราเพิ่งฆ่าไปเนี่ย เพราะฉะนั้น
Another satisfied customer.
ผมมังกรตัวนี้มาก่อน แล้วเก็บเลสกอร์ตัวนี้ไว้ ยังไม่เล่นนะ
Witness the true end time.
ค่อยทำตาหน้า บางทีการรวมบอร์ดไม่การรวมตัว มันดีครับ stat มันจะเยอะ แต่ถ้าเราเจอพิษล่ะ เราเราอุ๊ย เราควรทำแฮะ อืม เพราะเราเจอ เราเจอ demon ไง demon เรา มันต้องเอา stat สู้ครับ ทำเลยก็ได้ไหม แต่ผม รวมไปเลยไป ช่างมัน บอร์ดเรายิ่งน้อยเข้าไปใหญ่อะ ห้าตัว
Exactly what you were looking for.
นี่ คือแบบ ต่อให้เยอะมากอะ อาร์มาเกดอนอย่างน้อยเขาก็เป็น Battle Cry ครับ จำนวนน้อยลงแบบไม่รู้เลยว่าจะไหวหรือเปล่า แต่เจอ demon อะเราต้องมี stat เหนือเหนือ ครับ
You're doing great out there.
stat เขาอุ้ยตัวนี้ตีตัวนี้ตายปกติเขาแพ้เราแล้ว <laughs> แค่นั้นมันก็แพ้เราแล้ว ผมก็เวอร์เกินเดินมารวมมาเป็นร้อย ผมเวอร์เกินไปหน่อย ขออภัย ขออภัยที่ over โอเคเหลือสามคนละ เจ้านี่เก่งสุด
Nice work out there.
ผมเห็นมาสักพักแล้ว
Keep up the pressure.
เรื่อง stat อะไรอย่างเงี้ยเขาดีสุด ผมอัพดาวตานี้ refresh ก่อนทีหนึ่ง โอเค อย่างน้อยก็มี Battle Cry หนึ่งตัว เราได้เรื่องการอัพดาวนั่นแหละ เขาก็อัพเหมือนกัน ตัวนี้ยัง buff ให้กับ อาร์มาเกดอนด้วย
It's good to get some minions in play.
อา ร์มาเกดอนตัวนี้อาจจะดีก็ได้นะ เพราะว่าเราสามารถใส่ taunt Divine Shield ให้ได้ เพราะเกมนี้มี mech ครับ เกมนี้มี mech มันเลยใส่ได้ และมี Murloc ด้วย สามารถใส่พิษได้เหมือนกัน ถ้ามีการตายสามตัวนะ ซึ่งตายไม่ง่ายอ่ะบอร์ดเราอ่ะ เจ้านี่เล่นมังกร แต่ไปแพ้เจ้านี่มาหนัก แปลว่าโวจินต้องไม่ธรรมดาครับ โวจินต้องหนักมาก ผมเริ่มหวั่นกับโวจินนะ แต่เขาตบมาประมาณ ยี่สิบ ผมประมาณ ยี่สิบ กว่า เรื่องดาวผมแรงกว่า แต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่อง stat ผมจะไหวไหม เพราะว่าต่างฝ่ายต่างชนะมาเหมือนกันไง แต่เขาชนะมาสองตา เขาไปแพ้ใครมา เขาไปแพ้ใครมา เขาไม่ได้แพ้เจ้านี่ แปลว่าเขาแพ้โทคิ เขาแพ้โทคิที่ผมเพิ่งฆ่ามาเนี่ยนะ เป็นไปได้ว่าผมอาจจะชนะครับ เออ อาจจะไว้ก่อน ไม่มีอะไรชัวร์ อาจจะไว้ก่อน ถ้าเจอคาเลกอสผมต้องรวม เพราะผมอาจจะเจอคาเลกอสอีกทีหนึ่งจากการรวม บอร์ดเรามันมันมันโอเค นิดนิดจริงๆมันโอเคมากเลยแหละ แต่ผมก็มีความหวั่นอยู่ในตัวอยู่ดี
I think you can win this thing.
ไม่ว่าเราจะได้เปรียบขนาดไหนก็ตาม เอ่อเรื่อง stat ผมว่าผมชนะกระจุย เออเรื่อง stat ผมชนะกระจุย จริงจัง แค่เลสกอร์ตัวเดียวอะเขาก็ฆ่าไม่ได้แล้วครับ ให้ทุกตัวรุมเลสกอร์ผมว่าดีไม่ดีเราอาจจะแบบสนุกอะมันน่าจะเป็นการต่อสู้ที่สนุกอย่างนี้ไม่ต้องก็ได้ จริงแค่เลสกอร์ตัวเดียว ก็เอาอยู่แล้ว ชนะครับ เลสกอร์สายพิฆาตมารครับ ตัวแตกไปอีกหนึ่ง เราชนะต่อเนื่องมาหลายครั้งละเจ็ดครั้ง
Your minions really pulled their weight.
แต่เขาก็ชนะต่อเนื่องมาเหมือนกัน นั่นแหละความน่ากลัว ได้มาเกดอนอีกตัวหนึ่ง อาจจะรวมทองได้
That's quite the army you're building, friend.
โอ้โหเจ้านี่เป็นทั้ง Battle Cry แล้วก็คือเนี่ยบอร์ด Battle Super Battle Cry เลยดีมาก
I like where you're going with this.
เราก็ได้ Battle Cry อีก Battle Cry buff ไป เอาใครก่อนดี เอานี่ก่อน
Another satisfied
อือฮึเอามา buff อีก ขายครับเพื่อ refresh เพราะว่าผมจะเล่นเจ้าอาร์มาเกดดอนลงไป มีพิษครับอาร์มาเกดดอนตัวนี้ ถือว่าดี ถือว่าดีเพราะมันมีพิษ ทีนี้เรากำลังจะเจอกับมังกรตัวนี้ แต่เขามีมังกรแค่ห้าตัว สองตัวที่ไม่ใช่นั่นนะทำให้ผมสงสัยเขาอาจจะเป็น ดี วาย Shield ก็ได้ team ผมอะสิ่งที่ขาดอะผมขาดดานีน่าครับ ตัวเติม ดี วาย Shield ให้กับบอร์ดผม พอไม่มีสิ่งนั้นอะมันดูมันดูด้อยขึ้นมาทันที ใช่ไหมล่ะ งั้นเอาเจ้านี่ขึ้นก่อนจะดีกว่า เพราะมันมีตัวลูกอยู่ข้างใน มันจะเป็นตัวแง่ ดี วาย Shield เขาครับ ผมต้องการดานีน่า
Keep up the momentum, friend.
เอาจำนวนที่มันหายไปมันคือไฮดรานี่เอง ไอเราก็กังวลอะไรไม่รู้ โอเค และตัวนี้จะตี ดี วาย Shield วันนี้ทิ้งแบบสบายๆครับเขาตีเราตายพอดีก็จริง แต่ว่าเขาโชคร้ายที่เขาไปใส่ตายเกิดให้มันนี่แหละ การโจมตีครั้งที่สองเลยอ่อนมาก ผมอาจจะฆ่าไฮดราตอนนี้ได้ แล้วเขาก็จะหมดสิทธิ์การชนะทันที ก็ต้องขอบคุณที่คุณไปใส่ตายเกิดให้กับไฮดราตัวนั้นครับ ก็ damage เราประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบหก เออ ก็ชนะ นี่สองตัวนี้ครับ พอได้มาทีชนะเลย เลสกอร์กับคาเลกอส ขอบคุณมาก yes แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ Shudderwock ไม่ทำให้ผมผิดหวังเรื่องการเก็บโทเค็นช่วงต้น แล้วก็มารวมทองกันบูมบามในช่วงท้าย <laughs> ขอบคุณมากจริงๆแหลมมากทำ damage ไปสองร้อยอ่ะก็กระกระแทกหน้าไปหลายคนอยู่เหมือนกัน แบบเต็มเหนียวได้ รางวัลตรึมเลยครับ
Nice work out there. Keep up the pressure.
ถือว่ายอดเยี่ยมมาก อ้าว ได้เพอร์ quest เพิ่มขึ้นมา ให้เล่น rank ผมไม่เล่นอยู่แล้ว <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่นในครั้งนี้ พลังของ Shudderwock มันอยู่ที่โทเค็น ถ้าเกมนั้นมีโทเค็นให้เราเลื่อนเล่นเยอะๆ ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ยิ่งมีโอกาสที่จะทำ combo ได้ง่าย แต่ไม่ใช่ว่ามีน้อยแล้วทำไม่ได้นะ มีน้อยก็ทำได้ครับ แต่ว่าคุณต้องโชคดีนิดนิดนึง คือแบบเจอตัวโทเค็นตัวนั้นบ่อยๆ ก็ขอแค่นั้นอะเราก็สแปมเจ้า Shudderling มาไว้บนมือก่อน เมื่อใดก็ตามที่ถึงตาที่พร้อมเราจะซัดเลยครับ แล้วก็เก็บชัยชนะมาประมาณแบบนี้นั่นเอง ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมันซ่านี้ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลย แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม